ไม้ซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจะยอมดิ้นรน คนคนคน นานา
ท่านผู้ชมเคยเล่นหวยไหมครับ
คน
ถ้าเคยทำไมถึงเล่นครับ และถ้าไม่เคยท่านผู้ชมคิดยังไงกับการเล่นหวยบ้าง ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าคนค้นคนได้ไปค้นชีวิตที่ติดหวยของคนไทยบางกลุ่มนะครับ เพื่อจะสะท้อนความเป็นจริงบางอย่างในสังคมไทยระหว่างคนกับหวย นี่คงจะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่คนค้นคนสามารถบอกท่านผู้ชมได้ว่าเราสามารถเห็นประโยชน์ของความสว่างเมื่อเราอยู่ในที่มืดได้ครับ
ออกรางวัลครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
ที่นี่คือวัดมหาบุตร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานครครับ ปกติที่วัดมหาบุตรในเวลานี้ ของคืนวันสิ้นเดือนหรือว่าคืนก่อนวันหวยออก จะไม่เงียบเหงาอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้ น่าจะเป็นคืนก่อนวันหวยออก คืนแรกที่เงียบเหงาที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา นั่นก็เพราะว่าวันนี้เจ้ามือหวยทั่วประเทศ พร้อมใจกันหยุดขายหวยหนึ่งวันครับ เพื่อที่จะรอดูทิศทางลม อันเนื่องจากนโยบายที่เข้มงวดกวดขันเอาจริงเอาจังของรัฐบาล นั่นเป็นสาเหตุให้ทำให้ผู้คนที่มาที่นี่น้อยลงไปถนัดตาครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่า ร้อยทั้งร้อยครับ ผู้คนที่มาที่นี่มาด้วยวัตถุประสงค์ที่เหมือนกันอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ หาหวย บรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ ไม่ได้มีเฉพาะที่นี่นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่วัด แต่ว่าพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างถนนที่โคนต้นไม้ ป่าช้า บ้านร้าง หรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ ขอเพียงมีเสียงร่ำลือว่า มีคนถูกหวย รวยเลขเด็ดจากที่เหล่านั้น นี่ควรจะเป็นแค่เรื่องธรรมดา เรื่องน่าพิศวง หรือว่าควรจะเป็นความเป็นจริงที่เราทุกคนควรจะต้องตื่นตระหนก เรื่องนี้สะท้อนอะไรบ้าง อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีจริง หรือว่าอย่างไร ไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ ที่แน่ๆก็คือด้านหนึ่ง มันสะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของเศรษฐกิจใต้ดิน จากการทำธุรกรรมเถื่อน จนทำให้ผู้คนไม่น้อยใช้มันเป็นทางลัดไปสู่ความรวย โดยไม่คิดที่จะประกอบอาชีพจากหยาดเหงื่อแรงงาน และขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง มันก็ฉายให้เห็น ภาวะการดำรงอยู่อย่างจนตรอกและสิ้นหวังของผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ประกอบสัมมาชีพ จนทำให้พวกเขาต้องหันไปหาที่พึ่งและหาทางออก ด้วยความหวังลมๆแล้งๆจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง งมงายอยู่กับอุปทานของหวยใต้ดิน ในห้วงเวลาที่รัฐบาลกำลังประกาศสงครามกับอิทธิพล และระบบอุปถัมภ์ที่ฝังรากลึกอยู่กับธุรกิจมืด คืนนี้ คนค้นคนจะพาท่านไปพบกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งในวังวนของหวย เรื่องราวของเธออาจจะเป็นตัวแทนของชีวิตและความรู้สึกนึกคิดของผู้คนเรือนแสนเรือนล้านทั่วประเทศนี้ ที่มีหวยเป็นความหวัง ต้องขอย้ำว่า รายการในค่ำคืนนี้ไม่ได้เป็นการแนะแนววิธีการหาหวย และขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะกล่าวหาหรือว่าหมิ่นแคลนผู้คนที่เล่นหวยสำหรับเราไม่ว่าเขาหรือเธอเหล่านั้น คือเพื่อนผู้ร่วมชะตากรรมที่น่าเห็นใจ ซึ่งกำลังรอคอยการปลดปล่อยโดยใครสักคน ให้หลุดพ้นจากความสิ้นหวังและไร้ทิศทางของนาวาชีวิต
นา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 คนคนคน